ไม่คุยเหรอคะ
อ๋อเขาไม่คุยเขาให้หนูคุยให้ฮะ
จ้าสอบถามเรื่องอะไรคะ
อ๋อเขาพูดไม่ค่อยชัดเขาเจ็บแขน
ค่ะ
จะต้องแก้วิบากกรรมอะไรบ้างฮะ
คือพูดไม่ค่อยชัดอันนี้เป็นมานานหรือยังคะ
เป็นมาประมาณ3 เดือนแล้วค่ะ
ประมาณ3 เดือนพูดไม่ชัดแล้วก็ไม่มีแรงเหรอคะ
ค่ะ ประมาณ3 เดือนค่ะ
เอารบกวนปิดเสียงโทรทัศน์ด้วยนะคะปิดเสียงโทรทัศน์ด้วยค่ะ
ปิดเสียงโทรทัศน์เบาๆ
ครับพี่ไก่
เดี๋ยวค่ะค่ะเดี๋ยว
พี่ไก่ ฮัลโหล ครับ ว่าไงครับ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะปิดแล้วค่ะ
จ้า
จ้า
ป่วยนะคะตอนนี้ป่วยอยู่คือแขนไม่มีแรง
เจ็บแขนแล้วก็พูดไม่ค่อยชัดค่ะ
พูดไม่ชัดค่ะ อันนี้เกิดจากอะไรคะอาจารย์
ค่ะ
เป็นวิบากกรรมอันไหนเอ่ย
น่าจะเป็นในเรื่องของการไป อาจจะ เคยได้ไปทำร้ายชีวิตสรรพสัตว์เช่น เกี่ยวกับนก แขนขาของนก ซึ่งเราอาจจะมีวิบากในเรื่องของสัตว์ปีกในเรื่องของนกในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสัตว์ที่
เป็ดไก่อันนี้ก็
เป็ดไก่ก็ได้เหมือนกันก็คือสัตว์ปีก นะครับคือจริงๆแล้วเนี่ย ผมอยากที่จะ ได้มีโอกาสในการที่จะสนทนาส่วนตัวนะครับคือต้องใช้เวลานิดนึงซึ่ง น่าจะได้มีโอกาสจองเข้ามาจองคิวเข้ามาตามเบอร์ที่ได้ให้ไว้ที่หน้ารายการเพราะว่า เมื่อจองเข้ามาแล้วเนี่ยคือทางทีมงานผมเนี่ยเขาก็จะมีขั้นตอนของการอาจจะขอรูปถ่ายหรือขอรูปของคนที่ป่วยอะไรประมาณนั้นเพื่อที่ผมจะได้ วิเคราะห์หรือมองอะไรได้ชัดเจนมากกว่าเพราะว่าตรงนี้ต้องบอกท่านผู้ชมทางบ้านนิดนึงว่า ส่วนใหญ่แล้วแนวทางที่ผมจะให้ในการออกอากาศตรงนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นแนวทางในเบื้องต้นก่อนคือคงยังไม่ใช่แนวทางเฉพาะสำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ว่าแนวทางที่ได้ให้ไว้ก็สามารถที่จะหยิบยกกลับไปทำแล้วก็สามารถที่จะเกิดประโยชน์ได้เช่นกันเพียงแต่ว่าในบางกรณีเนี่ยหรือบางเคสเนี่ยผมอยากได้เห็นรายละเอียดของผู้ป่วยได้มากกว่านี้นะครับ
ค่ะและอย่างเคสนี้วิธีการแก้นี่แก้ยังไงนะคะอาจารย์
คือในเบื้องต้นเนี่ยอยากให้ได้ไปปล่อยนกนะครับไปปล่อยนกไป
ปล่อยนกนะคะให้ไปปล่อยนกนะคะ
ค่ะ
อธิษฐาน
อธิษฐานจิต
แล้วก็ปล่อยชีวิตสัตว์ปีก
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เพิ่มก็คือไม่อยากให้กินอาหารที่เป็นสัตว์ปีกนะครับ
งดอาหารสัตว์ปีกทั้งหมดเลยนะคะ
ถ้าทำได้นะครับ
ค่ะ คุณพี่ได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะได้ยินค่ะ
ค่ะหรือว่าจะสอบถามรายละเอียดคุยกับอาจารย์เป็นการส่วนตัวได้เลยนะคะที่ 0924292945 หมายเลขขึ้นให้ที่หน้าจอแล้วนะคะ
ค่ะ
โอเคนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะใครที่จะสนทนาเพิ่มเติมขออนุญาตโทรมาหาอาจารย์เป็นการส่วนตัวเลยนะคะเพราะว่าเวลาของเรารับสายไม่ทันแล้วค่ะ 0924292945 080-429-2945 นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะนำโอมกลับไปบูชาที่บ้านนะคะ โอมของเราอยากจะบอกว่าปลุกเสกเรียบร้อยแล้วนะคะทำพิธีเรียบร้อยแล้ว ใครอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมนำโอมไปติดที่บ้าน หรือบางคนจะนั่งสมาธินะคะ ก็สามารถนำโอมมาไว้ตรงหน้าพระเราก็ได้
ได้
นะคะ แล้วก็ระลึกถึงนะคะ แล้วก็กล่าวคำว่าโอมอยู่ตลอดเวลาก็ได้นะคะ เป็นการกำหนดจิตค่ะคุณผู้ชม ร่ำรวยเฮงเฮงโชคลาภไหลมาเทมา โอมของเราราคาเพียง 899 บาทเท่านั้นเองนะคะ อันนี้รวมค่าจัดส่งแล้วและเป็นพัสดุเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะคุณผู้ชมสำรองจองของกันเข้ามาได้ตอนนี้เหลือไม่เยอะแล้วนะคะที่ 0804544262 และ 0890565991 นะคะ 2 หมายเลขด้วยกัน รวมไปถึงสมุนไพรใบครูด้วยนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพฟื้นฟูสุขภาพตั้งแต่วันนี้ค่ะ ใครที่ป่วยเป็นเบาหวานไขมันความดัน อาการปวดเมื่อยตามร่างกาย หรือจะเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่สมุนไพรใบครูเป็นคำตอบสุดท้ายนะคะ ใครที่สุขภาพดีอยู่แล้วก็สามารถรับประทานได้นะคะผู้ชมสั่งซื้อกันเข้ามาได้ 2 กล่อง 800 3 กล่อง 1,000 และ 5 กล่อง 1,500 บาทค่ะ ที่หมายเลข 0804544262 และ 0890565991 ค่ะ ท้ายนี้อยากให้อาจารย์ฝากสิ่งดีๆ แง่คิดดีๆ หรือแม้กระทั่งการทำบุญอย่างไรที่เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผล โดยเฉพาะการอธิษฐานจิตนะคะเชิญค่ะอาจารย์
ก็ ถ้าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินคำสอนหรือคำกล่าวของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีหรือสมเด็จโตวัดระฆังนะครับท่านเคยพูดท่านได้เคยกล่าวไว้ว่า คือการที่คนเราจะมัวแต่มาขอ ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนี่ยบางครั้งเนี่ย มันอาจจะยังไม่เกิดผลมันอาจจะยังไม่เกิดความสำเร็จเพราะอะไรเพราะมนุษย์เราต้องสร้างอานิสงส์ด้วยก็คือต้องทำด้วยก็คือการทำนั้นก็หมายความว่าเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยทำให้สิ่งที่เราขอนั้นเนี่ยได้เกิดความสำเร็จได้โดยง่ายนะครับเพราะฉะนั้นอยากฝากพี่น้องชาว ZABB Channel นะครับว่าการที่เราได้มีโอกาสในการได้สร้างบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับวัดวาอารามต่างๆก็ดีหรือแม้กระทั่งการไปไถ่ชีวิตโคกระบือการปลดปล่อยชีวิตสรรพสัตว์ทั้งหลายก็ดีเนี่ยรวมไปถึงการปฏิบัติธรรม ของตัวเราเองก็ดีเนี่ย ผมคิดว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ พวกเราทุกคนไม่ควรที่จะมองข้ามนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ควรที่จะได้กระทำแล้วการได้บูชาสิ่งที่เป็นมงคลทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นโอมก็ดีหรือจะเป็นวัตถุมงคลใดๆก็ดีเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งเป็นอีกหนึ่งอย่าง ที่จะสามารถเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูล ชีวิตของเราหรือตัวของเราได้ในอนาคตเบื้องหน้าในปัจจุบันได้ทั้งสิ้น ขอให้อย่าละอย่าเว้นในเรื่องของโอกาส เมื่อได้มีที่จะได้ทำได้สร้าง ในบุญกุศลทั้งหลายก็อยากให้ได้ทำนะครับการแก้กรรมก็ดีหรือการ บรรเทาผลของวิบากกรรมใดๆก็ดีจึงจะสามารถเกิดผล ที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเกิดผลสำเร็จได้โดยง่ายได้โดยเร็วให้ได้สมดังเจตนาที่ พวกเราทุกคนปรารถนาครับผม
ค่ะแล้ววันนี้นะคะเรามีพี่จุกนะคะเป็นกุมารทองชื่อว่าพี่จุก มาให้ทุกท่านได้ยนโฉมกันนะคะถึงความสง่างามของพี่จุกของเราค่ะพี่จุกของเรานะคะมีอิทธิฤทธิ์นะคะแล้วก็มีบุญญาธิการมากเลยต้องบอกแบบนี้
ก็
หลายคนเช่าไปบูชานี่ประสบความสำเร็จโชคลาภไหลมาเทมาประวัติของพี่จุกจะเป็นอย่างไรอยู่จังหวัดใดแล้วเราจะเปิดให้ผู้ชมบูชาอย่างไรต้องติดตามวันนี้เนี่ยเราคงจะพูดกันแบบจิ๊บๆพอแต่ว่าอาจารย์
ใช่คร่าวๆ
ได้เช่าบูชาพี่จุกมานานหรือยังคะ
ก็ถ้าพูดตรงๆก็คือยังไม่นานเท่าไหร่
ยังไม่นานเท่าไหร่
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ได้เห็นถึงสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโชคลาภไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโอกาสดีๆเนี่ยก็เข้ามาตั้งแต่ที่ได้บูชา
ค่ะ
ก็ส่วนในรายละเอียดคงเป็นโอกาสหน้าวันนี้ก็เพียงแค่ได้นำพี่จุกมาเหมือนกับ
นะ จ้ะ ให้ทุกคนโยนโฉมก่อน
ให้ทุกคนยนโฉมก่อนในเบื้องต้น
ค่ะนะคะก็ติดตามกันได้กันละกันนะคะสำหรับพี่จุกของเราค่ะนะคะสวยมากๆเลยแล้วก็มีอิทธิฤทธิ์มากๆด้วยนะคะใครอยากได้ก็ต้องติดตามรายการทาง zabb Channel นะคะอย่างต่อเนื่องวันนี้หวังว่าคุณผู้ชมจะได้รับสาระดีๆนะคะในการดำเนินชีวิตในการแก้กรรมวิบากกรรมของผู้ชมแต่ละท่านแตกต่างกันไปใครกดโทรศัพท์เข้ามาไม่ทันไม่เป็นไรค่ะสามารถติดต่ออาจารย์โดยตรงได้เลยนะคะที่หมายเลข092 0ขออภัยค่ะ 0924292945 0924292945 สำหรับจองคิวก่อนตอนนี้คิวถึงเดือนไหนแล้วคะอาจารย์คะ
ก็น่าจะ 2-3 เดือนแล้วครับ
อีก 2-3 เดือนจองวันนี้อีก 2-3 เดือนได้ดูนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นรีบเลยนะอย่าคิดว่าอุ้ยอีกตั้ง 2-3 เดือนจะได้ดูถ้าเกิดคุณเลื่อนออกไปเลื่อนออกไปคุณไม่โทรวันนี้คุณก็ต้องรอไปอีกนะคะวันนี้ถ้าใครไม่โทรก่อนนะคะอาจจะต้องรอไปอีก 5-6 เดือนเลยเพราะว่าญาติธรรมของอาจารย์เยอะ
ครับใช่
นะ แล้วก็หลายๆคนอยากจะแก้กรรมค่ะคุณผู้ชมอย่างถูกวิธีอันนี้สำคัญการแก้กรรมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถแก้กับใครก็ได้บางคนคิดแบบนี้แต่จริงๆแล้วถ้าแก้อย่างถูกวิธีกับผู้รู้จริงๆมันจะเกิดผล นะคะเราจะไปแก้กับคนนั้นคนนี้บางคนบอกแก้มาเยอะแยะมากมายแล้วทำไมไม่เห็นได้ผลเพราะแก้ไม่ถูกวิธีนะคะเพราะฉะนั้นการแก้กรรมที่ถูกวิธีกดโทรศัพท์มาสอบถามมาปรึกษาผู้ที่มีญาณนะคะอันนี้ของจริงเลยค่ะอาจารย์ฟ้าลิขิตของเราค่ะนะคะวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆแล้วอย่าลืมคำแนะนำที่อาจารย์ได้ฝากกันเอาไว้ในรายการของเราค่ะพร้อมๆกับโอมของเราด้วยนะคะ899 บาทขอเรียนย้ำว่าเหลือไม่เยอะแล้วนะคะใครที่อยากจะได้สวยงามจริงๆผู้ชมยังไม่เห็นของแท้ของเขาแล้วก็ของแท้ของเรานะคะสวยสวยยิ่งกว่านี้อีกคุณผู้ชมค่ะอันนี้เอามาเป็นเดือนแล้วค่ะคุณผู้ชมคนนั้นจับคนนี้ไปนู่นไปนี่นะบอสเอาไปนู่นเอาไปนี่บ้างหล่นบ้างอะไรบ้างแล้วแต่นะคะแต่ถ้าเกิดที่ไปถึงมือคุณผู้ชมสวยสีสันโหสดใสมากที่สำคัญเกิดโภคทรัพย์เกิดความสำเร็จเกิดโชคลาภอย่างแน่นอนกดโทรศัพท์กันเข้ามา call center รอรับสายอยู่นะคะช่วงนี้ขออนุญาตจากลาคุณผู้ชมกันไปก่อนขอให้มีความสุขกับทุกๆกิจกรรมค่ะอาจารย์ฟ้าลิขิตและทอฝันดาวพันแสงไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
ครับ